สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นคลิป random นะคะ มาทำเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังเพื่อเป็น guideline นะคะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะขอเริ่มจากไพ่เนาะ วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ แล้วแต่พี่ไพ่อยากจะบอกเนาะถึงเจ้าชะตาที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอนะว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เจ้าชะตา <coughs> พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเจ้าชะตาที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปในวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้พี่นุ้ยไม่ได้มาทำเป็น ไม่มีหัวข้อนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า พี่ไพ่อยากบอกอะไรกับเจ้าชะตานะคะ ใบแรกโอ้เอาอีกแล้ว พี่นุ้ยมักจะจับได้10ไม้เท้าตลอดเวลา เจ้าชะตาเป็นคนที่ขยัน ต้องบอกเลยนะ เจ้าชะตาที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้ บ่งบอกว่า เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง อาจจะทำงานใหญ่ ๆ หรือทำงานในกรมกระทรวงใหญ่ ๆ ก็ได้ หรือเป็นคนที่รับหน้าที่ บทบาทหนักหนากว่าทุกคนน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน หรืออุปสรรคสิ่งต่าง หรือภาระรอบกายนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบกรับอะไรไว้เยอะๆ เพียงคนเดียว หรือถ้าเป็นคนทำงานก็จะเป็นคนทำงานใหญ่ ๆ หรือทำงานเยอะๆ แล้วก็สามารถรับมือได้ทำได้ผ่านไปได้อะไรแบบนี้ต้องทำอะไรใหญ่ๆอ่ะนะคะเนาะเจ้าชะตานะที่พี่ไพ่บอกนะคะเนาะ นะคะ พี่ไพ่บอกว่าเจ้าชะตาที่เข้ามาเห็นเนี่ยเป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่มีความสตรอง มีความแกร่ง มีความแข็งในตัวเอง มีความกระตือรือร้น มีความขวนขวายทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบแบกอะไรไว้เยอะๆนะ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้อะเป็นคนที่ขยันแหละนะคะ อาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้เราต้องทำนะคะ เนี่ย บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ย เป็นคนที่มีความขยัน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระอย่างที่พี่นุ้ยว่านะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาคนรอบข้างหรือปัญหาของ สิ่งต่างนะคะ ที่กำลังถาโถมเข้ามาในช่วงนี้ตอนนี้นะคะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ต้องสู้ต้องบุกเบิก ต้อง เหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการงานก็จะเป็นคนที่แบกรับงานเยอะๆ แล้วก็สามารถทำงานใหญ่ ๆ ได้ แล้วก็ผ่านไปได้ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง คนรอบข้างหรือหนี้สินปัญหาอุปสรรค ทุกๆอย่างที่มันถาโถมเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบเนี่ยมีการเหน็ดเหนื่อยเยอะนะคะ ช่วงนี้เนาะแปดดาบเข้ามาล้อมรอบให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ ปวด กระดูกแขนขาได้นะ ปวดตาผ้ามัวได้นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับสายตาได้นะ แล้วก็ อึดอัดในช่วงนี้มีความวิตกกังวลนะคะหรือแบกรับภาระหรือแบกรับหนี้สินหรือต้องแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้สร้างไม่ได้ทำนะคะอาจจะเป็นแก้ไขในเรื่องของคนอื่นก็ได้นะคะคนอื่นอาจจะเอาเรื่องมาให้คุณแก้ไขหรือคุณต้องให้คำปรึกษากับคนทุกข์ก็ได้นะในช่วงนี้นะคะแต่คุณก็สามารถทำได้ผ่านได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ เนี่ยเห็นไหมนะคะบางคนคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจหรือบางคนคิดจะทำ อะไรใหญ่ๆหรืออยากจะลงทุนอะไรที่มันเป็นสิ่งใหญ่ๆนะคะหรืออยากจะลงทุนร่วมหุ้นหรืออยากจะลงทุนเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะแต่ยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะมันยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแต่คุณเป็นคนเก่งเจ้านะคะเจ้าชะตาที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นคนเก่งแต่เพียงแต่ว่าคุณน่ะขาดความมั่นใจในตัวเองต้องบอกงี้นะคะคุณตรงเนี้ยนะมันต้องบอกตัวเองว่า ถ้าคุณคิดจะลงทุนหรือจะทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆเนี่ยคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองนะคุณจะต้องเปิดรับในสิ่งที่ โลกภายนอกหรือคนที่เข้ามาแนะนำให้ความรู้เราอะนะคะเราต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะต้องมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะและก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองและสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือความสำเร็จนะคะเนาะให้คุณจงมั่นใจและเชื่อใจในตัวเองนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะช่วงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อเนาะพี่ไพ่อยากบอกรายละเอียดอะไรกับเรานะใบแรกขึ้นมาก็ต้องเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะหรือเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระของคนอื่นหรือต้องแบกรับภาระหนี้สินหรือต้องแบกรับ สิ่งต่างจากปัญหารอบข้างโดยที่เราไม่ได้สร้างไม่ได้ทำเนาะช่วงนี้นะคะ อ้าวขึ้นมา2ใบเลย เห็นไหมนะคะ ใครที่ทำงานด้านการสื่อสาร communication ในโลกออนไลน์โซเชียลตอนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ จะรุ่งนะคุณมีเกณฑ์ที่จะทำได้นะคะ หรือว่า ช่วงนี้ ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะช่วงนี้นะถ้าโทรศัพท์ของใครนะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือ มือถือโทรศัพท์มือถือหรืออะไรสิ่งต่างเนี่ยมันเหมือนกำลังจะพังหรือคุณกำลังอยากได้เครื่องใหม่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะได้นะเดี๋ยวจะได้นะพี่ไพ่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้นะคะเพราะเป็น2ดาบเนี่ยหมายถึงโทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรสิ่งต่างเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้นะมันถึงเวลาที่มันอาจจะพังหรือคุณอยากจะได้เครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่เดี๋ยวคุณจะได้นะคะแต่ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะในช่วงการงานนะกว่าจะได้นะคะคุณจะต้องเช็คบัญชีของคุณตลอดคุณจะต้องดูการเงินของคุณตลอดเหมือนกับ คุณต้องสู้นะคะสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้มานะคะตอนนี้นะคะหรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาใกล้จะหมดตอนนี้นะคะสัญญาบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ทำสัญญากับอะไรไว้นะคะเนาะสัญญาใกล้จะหมดในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ได้ต่อสัญญานะคะเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ได้ต่อสัญญานะคะในช่วงนี้นะ เดี๋ยวเราจะขอดูอีกนะคะ เนี่ยเห็นไหม การงานมีการขยับขยายอะนะคะ คุณก็อาจจะต้องถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยคุณทำงานคนเดียวคุณก็ทำได้นะ เจ้าชะตา ถ้าบางคนที่ว่ามีงานเยอะๆเข้ามาเงี้ยแล้วคุณแบกรับภาระไว้คนเดียวคุณก็ผ่านไปได้แต่คุณเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ทางที่ดีแล้วน่าจะมี partner คู่หูหรือทำงานเป็นทีมนะคะ ลดแบ่งเบาภาระเราได้ในช่วงนี้และงานก็จะเสร็จไวด้วยนะคะ ในช่วงนี้ลองเปิดโอกาสใหม่ๆ ดูคนที่เข้ามาช่วยเราได้ในช่วงนี้นะ ควรจะหาคนเข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องการลงทุนหรือการร่วมหุ้น หรือการทำงานเป็นทีมนะ พี่ไพ่ฝากบอกมานะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ ได้ Hanged Man ขึ้นมา ปัญหาที่ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเกณฑ์สุขภาพในช่วงนี้พี่นุ้ยต้องบอกเลยเนาะมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือมีเกณฑ์เจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะ หรือไม่งั้นก็ต้องได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยที่โรงพยาบาลก็ได้ในช่วงนี้นะคะ กระดูกแขนขาให้ระมัดระวังช่องท้องนะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นได้นะคะปวดกระดูกแขนขาเป็นได้นะคะสายตาพร่ามัวในช่วงนี้นะปัญหาหนี้สินหรือปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างให้คุณมั่นใจในตัวเองอ่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะในช่วงนี้นะให้คุณมีความขยันนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นอุตสาหะนะสิ่งที่คุณวางแผนไว้คุณลงทุนไว้หรือคุณต้องรอผลผลิตจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ทำไว้นะเดี๋ยวคุณจะได้รับผลตอบรับนะคะได้กำไรที่ดีนะแล้วคุณจะผ่านไปได้ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ ถ้าใครคิดที่จะใช้หนี้หรือเป็นหนี้เป็นสินหรือเงินผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เดี๋ยวคุณจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะเดี๋ยวจะมีการติดต่อการงานเข้ามาให้คุณได้ทำแล้วคุณจะได้รับเงินตรงนี้นะคะได้มีเงินไปใช้หนี้หรือมีเงินไปผ่อนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอะนะถ้าดูแล้ว8ดาบ8ดาบขึ้นมาก็ได้แฮงแมนกับ2ดาบเนี่ยนะมีเกณฑ์ผ่อนโทรศัพท์ได้หรือมีเกณฑ์ที่ เป็นเงินผ่อนได้หรือเรารอลูกหนี้ที่จะนำเงินมาใช้หนี้เราช่วงนี้เวลาเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนนะคะ ได้รับข่าวดีเดี๋ยวเขาจะนำเงินมาใช้หนี้เรานะคะมาผ่อนจ่ายก็ได้นะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมีการผ่อนจ่ายนะคะเนาะนะเนี่ยเห็นไหม ความสุขสมบูรณ์ในช่วงนี้นะถ้าใครที่คิดจะทำงานแบบที่พี่หมอบอกไปแบบที่พี่นุ้ยพูดไปอ่ะ นะคะงานใหญ่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณทำได้อยู่แล้วงานใหญ่ๆคุณก็ทำได้แต่มันจะเหนื่อยหน่อยแต่ทีเนี้ยไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณทำคนเดียวมันจะเหน็ดเหนื่อยมากให้คุณหาทีมเวิร์ก3คนหรือทำงานแบบ Family ก็ได้แบบครอบครัวก็ได้นะคุณจะประสบความสำเร็จเร็วไวนะคะเนาะในช่วงนี้นะคะเกณฑ์สุขภาพต้องระมัดระวังนะอย่างที่พี่หมอบอกไปนะคะเนาะสายตาพร่ามัวแล้วก็ นอนดึกนะในช่วงนี้นะคะมีความวิตกกังวลความเครียดนะคะนะ เนี่ย ทำงานติดต่อด้านออนไลน์การสื่อสาร communication หรือสิ่งต่างที่คุณวางแผนไว้อะนะคะในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จแต่คุณต้องมี partner คู่หูนะมันถึงจะสำเร็จได้ไวแล้วก็เสร็จได้ไว แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไวนะคะ ในช่วงนี้นะ พี่หมอต้องแนะนำนะหน้าไพ่เขาบอกมาพี่ไพ่เขาบอกมานะคะเนาะอีกหนึ่งใบเห็นไหมใครที่อยากจะลงทุนขายน้ำขายอาหาร ขายเครื่องดื่มอุปโภคบริโภคนะคะ ได้ไพ่ Queen of Cup ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะในช่วงนี้ก็ยังมีการ ทำงานบ้านนะคะ เป็นกุลสตรี หรือถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายด้านอาหารนะคะ ด้านขนมนมเนยพวก สิ่งต่างที่เป็นอุปโภคบริโภคนะช่วงนี้คุณจะรุ่งนะคะ ในช่วงนี้คุณจะรุ่งนะการงานที่ใครรอไว้นะคะดีลไว้รอไว้เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อกลับมานะคะเนาะสิ่งที่คุณรอนะคะ เดี๋ยวจะได้รับการตอบรับนะขอใบสุดท้ายนะคะ เห็นไหมนะคะ คุณอาจจะมีคู่แข่งหน่อย หรือมีคนขัดแข้งขัดขาในช่วงนี้นะ ให้คุณเดินหน้าต่อไปนะคะ ให้คุณไม่ต้องไปใส่ใจกับตรงนั้น ปัญหาตรงนั้น ตรงไหนมีคนรักมันก็ย่อมมีคนเกลียดเป็นธรรมดานะคะ บางครั้งอาจจะมีคน เข้ามาหาเรื่องเราหรือนำปัญหาวุ่นวายมาให้เราก็ได้นะคะ อาจจะรู้จักกันไม่รู้จักกันหรือมีผลผลิตที่มันทำงานอะไรที่มันคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้ก็จะมีคู่แข่งหน่อยนะคะ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะ คุณจะผ่านไปได้แน่นอนให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่มาสร้างปัญหาให้เราเนาะปล่อยผ่านและเลยไปนะคะ จงทำหน้าที่ที่เราทำอยู่ให้มันดีที่สุดนะคะ อย่าไปเอาใจใส่กับคนพวกนี้นะคะ เพราะว่าคนพวกนี้เขาเป็นคนดื้อคนรั้นต้องการเอาชนะ หัวรั้นหัวแข็งเป็นคนที่แถไปเรื่อย เราไม่ใส่ใจแล้วปล่อยวาง ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ค่าอะไรมากมายเดี๋ยวมันก็หายไปจากชีวิตเราเองนะคะเนาะตรงนี้พี่ไพ่ได้ขึ้นมาเตือนและมาบอกนะคะ ให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง ให้เรามี เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของเรานะ เพราะพี่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้นะ แต่คุณก็จะผ่านไปได้นะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่หมอต้องฝากบอกด้วยนะ บางคนเข้ามานะคะ มาคอมเมนต์เนาะไม่สุภาพนะคะ พี่หมอ ถ้าใครที่ว่าไม่ชอบคลิปปิดคลิปเลื่อนคลิปได้เลยนะ ไม่ต้องเข้ามาเม้นแบบไม่สุภาพนะคะเนาะเพราะว่าเราเป็นพลังงานแรนดอมนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ พี่หมอรักทุกคนนะ พี่หมอต้องบอกเลยเนาะไพ่ขึ้นมาเตือนไพ่ขึ้นมาบอก เพราะเป็น guideline ของเราไม่มากก็น้อยนะคะ ให้เราไปดำรงชีวิตในสิ่งที่ดี ตั้งมั่นในความดีและเป็นคนดีไม่อิจฉาริษยาใครนะคะ อยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่นะคะ และทำความดีของเราต่อไปนะ สิ่งนั้นคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ